มาแล้วครับมาแล้วหอมฟุ้งจากทุ่งกุลาข้าวทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ของสหกรณ์การเกษตรชุมพลบุรีจำกัด นี่ หุงวันนี้หอมยันอาทิตย์หน้าครับผม หอมฟุ้งจากทุ่งกุลานะครับ นี่ คัดพิเศษนะครับผม นี่เม็ดสวยใหญ่ยาวขาวนุ่มนะครับหุงแล้วหอมหอมครับอมใช่ครับ อยู่นี่ นี่ครับหอม อันนี้ดิบนะครับ กินยังไม่ได้ อันนี้สุกแล้ว สวย อุ้ยลืมถอดแมส หอมหอม ข้าวสวยข้าวดีคัดพิเศษนะครับ มีขายที่ ขึ้นไว้หน้าจอเลยนะครับ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางครับผม